เอาละไป ป่าตุ่ม
โอ้
เองเอ็ด
โอ้เห็ดเผาะ โอ้
เอาเอ็ดไม่เพื่อน
โอ้เห็ดเผาะเห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะเห็ดเผาะ เพราะว่าในเพจหนึ่ง กินได้ด้วยว่าตายห่าด้วยหมอนั่น เออ
ไม่มีขาดตุ่มไปเลย
เผาะเห็ดเผาะ
จัก
โอ้อ่อนอ่อนอ่อนพี่น้อง
แม่เอาไปขาย
อ่อนอ่อนอ่อน
หาเห็ดเมื่อวานนี้จะเห็ด
อืม แบบแก้แบบแก้สีดำๆเบิ้ง อืม จักเฮ็ดพี่เบื่อบ่พี่เบื่อบ่ฮู้พี่น้องมื้อที่แกงลงวัดพี่น้อง อืม